สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อำพลนะคะค่ะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube นะคะแนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ มาส่งมอบรถให้กับพี่อำพลนะคะ ถึงที่ไหนคะพี่อำพล
แม่ฮ่องสอนครับอำเภอปางมะผ้าครับ
ค่ะ อ่าถึงไกลมากนะคะ
ไกลมาก <laughs> ใช่
ปางมะผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ มอบกุญแจรถนะคะ ให้กับพี่อำพลก่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่อำพลขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้แบบคือพิเศษมากๆจริง ๆ แล้วเราแบบรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่พี่อำพล
เกือบหนึ่งปีที่แล้วครับ <laughs> ใช่ครับ
ปีที่แล้วนะคะทำไมรถรุ่นนี้รอนานไหมพี่
นานครับ
กี่ประมาณปีกว่าไหม
อ่าปีกว่าครับ <laughs> ครับ
ปีกว่านะคะ อ่าแนนต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้พิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า Ford นะคะ ผลิตรถคันนี้นะคะ ให้กับพี่อำพลโดยเฉพาะเลยจริงๆกล้าพูดออกสื่อเลยนะคะ เพราะว่ารอมาปีกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพิเศษยังไงนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะพระเอกของเราคันนี้นะคะว่าแล้วก็ผลิตให้กับพี่อำพลโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ผลิตแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เป็นล็อตแบบว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าผลิตให้กับพี่อำพลเลยนะคะ แท้ๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ขอบคุณพี่อำพลจริงๆขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่แบบว่ารอมาด้วยกันนะคะ รอมาปีกว่าด้วยกันนะคะ แล้วก็เราก็ติดต่อกันตลอดนะพี่เนาะว่าแบบว่า
ใช่ครับใช่
นั้นไลน์หาพี่ตลอดนะ
ใช่ครับไลน์หาตลอดครับ
ค่ะว่าแบบเผื่อมีรถรุ่นอื่นมาจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยพี่ก็
ใช่ <laughs> ไม่เปลี่ยน <laughs> ใจเดียว <laughs> ครับ
ใจเดียวเลยรักเดียวใจเดียวเลยนะคะ เป็นรุ่นไหนคะพี่
อ่า limited ครับ
อ่า
สี่คูณสี่ limited
ใช่ค่ะ
ครับ
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสี่คูณสี่นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ Limited four wheel นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็แนนก็ตกแต่งให้กับพี่อำพลนะคะ แบบคุ้มค่ากับการรอคอยเลยนะคะ พี่รู้จักแนนจากช่องทางไหนคะพี่อำพลขอถามหน่อย
อ่าช่องทาง YouTube ครับ
YouTube นะคะ แล้วก็เห็นรถแล้วชอบไหม
ใช่ครับ ชอบมากครับ สวยมากครับ
ค่ะแล้วเลือกสีเองเลยไหมพี่
เลือกสีเองครับ
เห็นรถรถคันใหญ่ไหมพี่
<laughs> ใหญ่มากครับ
ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อยากให้พี่อำพลฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
อ่าถ้าใครสนใจ Ford นะครับ ติดต่อที่คุณแนนได้เลยนะครับ รถทั้งสวยทั้งดุทั้งดันชุดแต่งครบครับ ถ้าอยากได้ติดต่อได้เลยครับรับประกัน
ค่ะ
ชัวร์ครับ
ชัวร์นะคะแล้วก็ขับมาส่งเองกับมือเลยใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับขึ้นมาครั้งแรกโอ้โหสุดยอดมากครับ
กี่โค้งไม่รู้พี่
<laughs> ใช่ครับ
เยอะเลยเนาะค่ะ
เยอะมากครับ
ค่ะค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆนะคะปางมะพร้าวนะคะคือแบบสุดยอดเหนือสยามแล้วนะคะแล้วโค้งเยอะมากๆนะคะพี่อภพลขึ้นมาถามถามคำแรกเลยว่าทานข้าวมาหรือยังบอกว่าทานไม่ไหวแล้วพี่โค้งเยอะมากกินไม่ได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารุ่นนี้พิเศษยังไงนะคะอ่า Limited four wheel นะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็น four wheel ด้วยนะคะคันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วช่วงล่างเนี่ย set up มาให้แบบว่าอย่าง perfect เลยนะคะ อย่างดีเลยนะคะ คือเราจะมีในเรื่องของระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ป้องกันรถพลิกคว่ำป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังมี ช่วยลงทางลาดชันด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นช่วยลงทางลาดชันก็มีด้วย แล้วก็เฟืองท้ายของคันนี้นะคะ จะเป็น Limited Slip นะคะ แล้วก็เป็นออโต้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบว่าเราขับมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามั่นใจมากๆเลย เพราะว่าขึ้นเขามาขนาดนี้นะคะขึ้นครั้งแรกนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ารถเราสมรรถนะดีจริงๆนะคะแล้วพี่ได้ไปใช้นี่คือแบบคุ้มค่ามากๆ
ครับ
แล้วต้องบอกว่ามีพี่คนเดียวที่ได้มีรถแบบนี้นะคะ Limited four wheel แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งกันเลยเนาะพี่เนาะอ่าอันดับแรกนะคะ ก็จะมีชุดตรงนี้นะคะ จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ เป็นทรงฟิตนะคะ เป็นรูปแรดนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เรนเจอร์บนฝากระโปรงด้วยนะคะ รถสีแดงก็ดูสดใสมากๆ ดูเท่มากๆนะคะพี่ แล้วต้องบอกว่าหล่อที่สุดบนเขานี้เลยแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็หล่อที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดกันชนด้านหน้านะคะนั่นก็ใส่ให้เป็นชุด สไปเดอร์แบบนี้นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ เป็นกระจังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้านี่แนนเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะมีไฟ daylight สามดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟตาไฟนะคะจะเป็น blue eye นะคะ พี่เลือกเป็น blue eye นะคะรถอ่ารถสีแดงนะคะ ตาไฟ blue eye นะคะ เหมือนแบบว่านักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวเนี่ยเป็นตาสีฟ้านะคะอ่าเป็น blue eye นะคะ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็ไฟมาแตงนะคะ ก็จะมีเป็นสามขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็เรามีไฟ daylight ด้วยนะคะ เป็นไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ signature ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ คือไฟตัว C ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น signature ของเขาเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟ auto แล้วนะคะอัตโนมัติมีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็อัตโนมัติเหมือนกันนะคะอ่า Limited four wheel คันนี้นี่คือเท่มากๆนะคะ ทั้งตกแต่งก็เท่ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อรุ่นรุ่นตัวนี้ก็พิเศษทำมาให้พี่อำพลโดยเฉพาะเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าฝากระโปรงนะคะ เราติดโช้คไว้นะคะสองคู่อ่าคู่หน้าแบบนี้นะคะทำให้พี่อำพลเนี่ยสามารถเปิดอ่าฝากระโปรงขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองความร้อนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเครื่องยนต์พี่เห็นว่าแน่นมากๆ พี่ดูแบบเครื่องยนต์แบบว่าอย่างแน่นเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่แนนบอกนะคะเป็นเทอร์โบนะคะ เราเช็คระยะที่ หนึ่ง ปีนะคะหรือ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เออไม่ใช่ค่ะ เป็นที่พักหม้อน้ำนะคะ
ครับ
แบตเตอรี่อยู่ทางด้านนี้นะคะหนึ่ง
ครับ
ปีรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะที่พี่เติมได้อย่างเดียวคือทางด้านนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนเนี่ยค่ะ
ครับ
ฝาสีฟ้านะคะ
ครับ
นอกนั้นฝาสีดำเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้เราทั้งหมดเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็น เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะคะแล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ เป็น
ครับ
โฟร์ wheel นะคะ แล้วก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวด้วยนะคะ ที่เห็นนะคะสำคัญเลยตรงนี้ ตาไฟนะคะ ตรงนี้ที่บอกว่าไฟมัดแตงนะคะ พี่จะเห็นว่าเหมือนไม่ได้แกะเลย เหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นโคมเดิมของตัวรถเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเรารับประกันนะคะน้ำเข้าตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็คือเหมือนเราไม่ได้แกะคือถ้าเป็นทางที่อื่นนะคะ เขาจะใช้แบบว่าพอแกะแล้วเขาจะปิดไม่ได้แบบนี้แล้วเขาจะยิงซิลิโคนเอา อันนั้นคือน้ำเข้า
อ๋อ
แต่อันนี้คือแบบว่าพี่ใช้ได้เลยนะคะ ตลอดอายุการใช้งานแล้วก็คือเราดูแลรับประกันทุกอย่างเลยนะคะอันนี้มั่นใจได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือแบบไฮไลท์แบบคือสำคัญสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ชุดซุ้มล้อนะคะ ก็จะมีเป็นซุ้มล้อของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้ให้นะคะ
ครับ
ส่วนแม็กนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแม็กคันนี้นะคะ เป็นของ เอ พี พี นะคะ by Lenso นะคะซึ่ง
ครับ
เอ พี พี เนี่ยจะอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Lenso นะคะ ซึ่ง Lenso เนี่ยเราก็แบรนด์เขามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นแบบว่าแม็กคือแท้แล้วก็ทนทนทานมากๆนะคะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็น
ใช่ ใช่
เอ พี พี by Lenso นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Hammer ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว H อันนี้คือเป็นรุ่น Hammer คือทนทานมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกว่าลายมาเวลนะคะ เป็นขีบเงินด้วยนะคะ รถเราสีแดงพอใส่แม็กลายดำขอบเงินเนี่ยมันก็จะดูแบบเท่ๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยางจะเป็นยางฮันคุกนะคะ
ใช่
ซีรีส์จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะคะขับขี่ดีๆกับทุกสภาพผิวเหมือนกันนะคะ
ครับ
ชุดครอบต่างๆนะคะนั่นก็ทำให้นะคะครอบแก้มครอบกระจกมองข้างครอบแก้มข้างนะคะทำให้หมดเลยกันสาดก็ติดให้สี่ชิ้นนะคะราวหลังคาเป็นทรง Wildtrak แบบนี้เลยนะคะลายกราฟิกนะคะ เราเลือกเป็นลายสายฟ้าเนาะพี่เนาะอันนี้ก็คือความหมายดีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ลายไม่เยอะมากนะคะ
ใช่
เหมาะกับเราวิ่งบนเขาเนี่ยคือลายสายฟ้าเลยอันนี้คือเหมาะมากๆนะคะแล้วก็
<chuckles> ครับ
นี่นะคะก็จะมีเบ้ารองมือให้ด้วยนะคะ ครอบมือก็ทำให้ด้วยทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วตรงนี้เป็น limited นะคะ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่า limited จริงๆ limited edition จริงๆนะคะสำหรับพี่อำพลโดยเฉพาะเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
ฟิล์มนั้นติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะอันนี้คือจะเป็นดีกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนนะคะแบบกันความร้อนได้ดีกรองแสงได้ดีนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
เข้าไปนี่คือเย็นสบายมากๆเลยแทบจะไม่อยากลงจากรถเลยพี่อ่ะบันไดข้างก็จะมีขีบขอบเงินให้ด้วยนะคะอันนี้คือเป็น limited นะคะ
ครับ
อ่าด้านในนะคะที่เราเห็นนะคะของเราจะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะคะ เป็นเบาะหนังของ Ford นะคะ แล้วก็เป็นเดินด้ายเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ด้านในนะคะที่เห็นก็จะเป็นตัวของหน้าจอ
ครับ
touch screen เนี่ยจะเป็นหน้าจอของ Ford แท้ เป็นหน้าจอ capacitive นะคะ
ครับ
แล้วก็ในติดพรมกระดุมให้ติด scuff plate ให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ตัวหน้าจอนะคะเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรคะถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยมันเขาจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราเลยทันท่วงทีเลยนะคะ หนึ่งหกหกเก้า หรือว่าเราเชื่อมต่อแบบพวกอ่า Android Auto Apple CarPlay นะคะ ตัว Apple CarPlay เนี่ยตัวหน้าจอของ Apple เนี่ยเขาก็จะโชว์ไปที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมี Cruise Control มี แอล ไอ เอ็ม ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เดี๋ยวตัวเกียร์นะคะ ให้ดูตัวเกียร์เลยนะคะ เกียร์ของเราจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ขับนุ่มมากๆ เวลาเปลี่ยนเกียร์นี่คือเราแทบจะไม่รู้เลยว่าเกียร์เปลี่ยนนะคะ ขับนุ่มมากๆ แล้วก็ ตัวของ โฟร์ wheel นะคะ ระบบ โฟร์ wheel เนี่ยจะมีเป็น part time นะคะ จะมีที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น ทู H โฟร์ H แล้วก็ โฟร์ low นะคะอ่าอ่า
ครับ
สี่ แอล นะคะ
ใช่
สอง H แล้วก็อ่า สอง H นะคะ เอ่อ อาจจะมี ทู high โฟร์ high แล้วก็ โฟร์ low นะคะ ส่วน สอง H เนี่ยคือเป็นการขับเคลื่อนปกติ เวลาที่เราขับขี่ด้วยกันถนนเรียบปกตินะคะ เป็น ทู H นะคะ ทู high
ครับ
แต่ถ้า โฟร์ high เนี่ยใช้ในกรณีที่ฝนตกถนนลื่นหรือว่าขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปลี่ยนมาที่ โฟร์ high ได้เลย ตอนที่เราเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเราขับด้วยความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อยเนี่ย เราสามารถหมุนได้เลยนะคะ โฟร์ high เราไม่ต้องจอดรถเลย
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น shift on the fly คือว่าเราสามารถหมุนปรับมาเป็น โฟร์ เลยได้เลยนะคะ ไม่ต้องจอดรถเลยประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อย นะคะที่ความเร็ว หนึ่งร้อย อันนี้แล้วก็แต่ถ้า โฟร์ low เนี่ยเราต้องจอดรถแล้วก็เข้าเกียร์ P แล้วเราถึงค่อยปรับมาที่ โฟร์ low เฉพาะ four low อย่างเดียวนะคะ four low เนี่ยเราใช้ในกรณีที่เราไปทางที่แบบว่าสมบุกสมบันจริงๆนะคะออฟโรดจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
เราใช้ four low ได้เลย อันนี้เป็นพาร์ทไทม์กล้องนะคะนั่นติดให้นะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ แล้วก็บันทึกหลังด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอตัวนี้นะจะมีกล้องถอยหลังอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่หน้าจอตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปอธิบายด้านในอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
พวงมาลัยนะคะอ่าพวงมาลัยอธิบายแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกประตูก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วไฟหน้านะคะ ก็สามารถปรับองศาตามตามที่เราเลี้ยวได้ด้วยนะคะ เขาจะมีองศาบอกนะคะ เดี๋ยวนั้นสอนวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ สามารถเลี้ยวตามแบบว่าพวงมาลัยได้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ
ครับ
ด้านในนะคะนั่นก็ใส่ให้เป็น อ่าผ้าคลุมรถชุดฉุกเฉินนะคะ มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นนะคะ ด้านหลังจะเป็นชัสซีนะคะของ Ford เนี่ยจะขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยอย่างใหญ่อย่างยาวนะคะ ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยทำให้คันนี้เรารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง
ครับ
หนึ่งจุดสาม ตันหรือ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะคะ
ครับ
ไฮไลท์ roll bar นะคะ จะเป็น roll bar แบบแบบอ่า Hagen นะคะ ซึ่งเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ
ครับ
จะมีไฟถอยด้วย แล้วมีไฟเบรกด้วยนะคะ แล้วเป็น roll bar แบบอย่างใหญ่อย่างยาวมาถึงด้านหลังเลย
สวยมากครับ
อ่าเพราะว่าเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บสว่างวาบเลยค่ะพี่แบบว่าเห็นไม่ต้องส่องไฟเลยนะคะ
ครับ
โฟร์ wheel นี่เป็น โฟร์ wheel แท้นะต้องบอกก่อนว่าเป็น
<laughs>
โฟร์ wheel แท้ๆเลยนะคะฝาชุดครอบไฟท้ายนะคะ ก็มีให้นะคะกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยนะคะกันชนท้ายเราก็มีไฟถอยเหมือนกันนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บสว่างหมดเลยนะคะ ทั้งกันชนทั้ง roll bar นะคะ เซ็นเซอร์หลังก็มีด้วยนะคะ คือเซ็นเซอร์ตัวเดิมก็มีอยู่แล้วเราก็เอามาใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ไฮไลท์ตรงนี้เลยค่ะ กล้องนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ จะเป็นกล้องที่แบบว่าฝังไว้ที่โลโก้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น Limited Wildtrak แล้วก็ Everest สามรุ่นแค่นั้นเองนะคะ ที่เป็นกล้องของแท้นะคะแล้วที่ฝังไว้ที่ตัวโลโก้นะคะ อาจจะมีแค่สามรุ่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปลายดาบแนนติดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายยางแบบนี้นะคะทำให้ด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญเลยกระบะ liner นั่นติดเป็น liner ของ Ford แท้ให้ด้วยนะคะ
ครับ
หลักกระบะ liner อ่านฝาท้ายเป็นแบบ torsion bar นะคะ มันจะเบามากๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ปกติแล้วฝาท้ายของ Ford น่ะหนักมาก
ครับ
นะคะ แต่นี่คือแนนยกมือเดียวได้เลยแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราติด torsion bar ไว้นะคะ แบบนี้ทำให้มันผ่อนแรงในการที่เราจะเปิดฝาท้ายได้ ของเดิมนะคะแนนคืนให้ทั้งหมดเลยกันชนท้ายกันชนด้านหน้านะคะ คืนให้หมดเลยนะคะ รับประกันได้ว่าชุดแต่งเนี่ยคือฟรีแน่นอนนะคะ เพราะของเดิมเราคืนให้ด้วยนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันก่อนเนาะ โอเค มีแขก ครบไหมคะพี่อำพล
คมมากครับ
ค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยไหมพี่
คุ้มมากครับ
ค่ะแล้วคือเรามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้คือเป็นผลิตให้เราโดยเฉพาะเลยพี่จริงๆแล้วคือไม่มีใครขับเหมือนพี่อำพลแน่นอนนะคะ
ใช่
แล้วก็บนเขาลูกนี้นะคะ คือคันนี้เป็นคันเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ limited จริงๆนะคะ limited edition จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ ขับผ่านแถวนี้นะคะ สามารถทักพี่อำพลได้นะคะโอเคค่ะ แล้วก็อยากให้พี่อำพลฝากสุดท้ายแล้วฝากอะไรนิดนึงว่าเชื่อใจได้ไหมหรือว่าแบบเรารอมานานขนาดนี้เราจะได้รถไหมแล้วก็พอมาถึงแล้วเอ๊ะเราจะถึงมาถึงพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าแบบ
อ่าระดับแรกนะครับก็เอ่อผมก่อนตอนแรกๆนะครับผมก็เข้าไปดูรีวิวอืมผมเข้าไปดูรถว่า
ค่ะ
มีรีวิวอะไรมั่งแล้วผมเข้าไปเจอช่องคุณแนนนะครับ
ค่ะ
เห็นรีวิวรถสวยมากครับตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับแต่พอสักพักไปคุยกันตลอดครับแล้วแต่เริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆครับแต่พอมาวันนี้ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่ารถต้องถึงคุณแน่นอนครับถ้า
อ่า
ครับ แล้วก็อ่าฝากครับถ้าใครอยากได้รถฟอร์ดนะครับ เชื่อใจคุณแนนได้เลยครับสวยแต่งครบ แล้วก็ ส่งชัวร์ครับ
ส่งชัวร์ด้วยนะคะโอเคค่ะไกลไกลไกลถึงไหนนี่คือแนนไปหมดลุยมาทุกที่เลย
ใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับ อันนี้รับประกันครับนี่บนดอยสูงสุดครับแม่ฮ่องสอนครับ <laughs> ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่อำพลขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจนะคะแบบคือได้ใจจริงๆเลยพี่แบบคือมีแต่คนบอกว่าโหแบบลูกค้าแบบว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะแบบคือน่ารักมากๆที่แบบว่าอยู่รอกับเรานะคะแล้วก็ถึงมาถึงวันนี้คือนายรู้สึกแบบรักพี่อำพลมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบภูมิใจแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นญาติกันแล้วอะคุยกันมาเป็นปีๆเลยอะพี่แล้วก็แบบถึงไกลแค่ไหนนั้นก็ต้องไปส่งแล้วรถเนี่ยคือเพิ่งมาถึงเราแค่อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งเองอะแล้วนายก็รีบแต่งแล้วก็รีบมาให้เลยใช่ไหมพี่อำพล
ใช่ครับใช่
พอรถลงนี่แนนรีบบอกพี่อำพลเลยแบบคือดีใจมากๆเลยนะคะเพราะแบบจะได้เจอลูกค้าคนนี้แล้วจะได้เจอพี่อำพลแล้วนะคะอ่า มีอะไรพูดอีกไหม
<laughs> อ่า
อยากบอกอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับอ่าถ้าสนใจฟอร์ดติดต่อที่คุณแนนได้เลยครับ
อ่า
ชัวร์ครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อำพลขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะงั้นก็เดี๋ยวแนนทิ้งเบอร์ไว้นะคะสนใจรถแบบไหนนะคะรุ่นไหนบอกแนนได้นะคะแล้วก็อ่าแนนจะดูแลอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ดูแลตลอดไปด้วยนะคะพี่อำพลนะคะแล้วก็อ่าไกลแค่ไหนนะคะแนนก็ไปส่งให้นะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อ่าอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะแล้วก็การตกแต่งรถสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็การส่งมอบแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะพี่อำพลเนาะ
ครับผม
อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลาไปพร้อมพี่อำพลเลยขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอเค เดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานตัวรถนะพี่อำพลเนาะไปอ่ะขึ้นได้เลยจ้ะอ่าอันนี้แนนลืมบอกไปว่าเป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะ Smart Entry ด้วยสามารถกดปุ่ม start ได้เลย อ่ะเวลา start ใช่ไหมคะเราก็เหยียบเบรกนะคะแล้วก็กด start อ่ะ อ่ะเหยียบเบรกใช่ค่ะแล้วก็กดปุ่ม
เบรกตรงนี้ใช่ไหม
push start อยู่ทางด้านนี้ค่ะ อ่ะพอมันขึ้นสีเขียวแล้วก็สตาร์ทได้เลยอ่ะเรียบร้อยพอเราสตาร์ทปุ๊บพี่อำพลเปิดแอร์ทางด้านนี้ค่ะอ๋อแอร์เปิดแล้วนะคะอ่าปกติพอเราเปิดแอร์แล้วใช่ไหมคะปุ๊บฝั่งขวาจะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวรถฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของ media ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อ่าของเราเนี่ยกุญแจไม่ต้องใช้ไขในการเปิดรถเลยนะคะเพราะว่าเป็นปุ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะเป็น Smart Entry นะคะอ่าเป็นปุ่ม Push Start Smart Entry นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ปึ๊บเอาเอาชุดฉุกเฉินออกก่อนเนาะ เนี่ยค่ะปุ่มฉุกเฉิน ใช่ค่ะอ่าตัวนี้นะคะในนี้เขาจะบอกเป็นเมนูภาษาไทยหมดแล้วนะคะฝากระโปรงเปิดประตูเปิดอยู่นะคะเราก็เลื่อนออกได้เลยนะคะอ่าตรงนี้นะคะระยะทางนะคะที่อ่าเราวิ่งได้อีกประมาณเกือบสองร้อยกิโลนะคะกว่าที่น้ำมันจะหมดนะคะแล้วก็ตรงนี้เมนูเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ปึ๊บ
น้ำมันตัวนี้เป็นของ
อ่ะเราเติมเราเติม บี เจ็ด นะคะ แล้วก็พรีเมียมได้นะคะ บี สิบ บี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำจริงคือเติมพรีเมียมกับ บี เจ็ด เป็นดีเซลพรีเมียมกับปกติ
ครับ
บี เจ็ด นะคะ
ครับ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้กระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะคะ ปรับซ้ายขวาตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงนะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นไฟส่องกระบะท้าย ใช้ดีมากๆตรงที่ว่าถ้าเราแบบว่ากลางคืนแล้วเราแบบว่าขนของปุ๊บเปิดไฟท้ายได้เลย ฝาท้ายกระบะจะมีไฟส่องดูนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ที่แดนบอกว่าอันนี้เป็นไฟ dimming หน้าจอนะคะ ขับมาด้วยความเร็วสูงๆปุ๊บ เออไม่ใช่ค่ะอ่าขับมากลางคืนแล้วไฟไฟส่องมากเกินไปเราก็ลดลงได้นะคะนะคะ
ครับ
หรือกลางวันไฟไม่พอเราก็เพิ่มเพิ่มแสงนะคะ ที่แนนบอกตรงนี้เป็นองศาของไฟนะคะ ตรงนี้ อ่า เวลาเปิดไฟหรี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นองศาสมมติว่าเราเลี้ยวใช่ไหมคะ เราจะปรับให้ไฟมันเลี้ยวตามนะคะเราก็เลี้ยวอย่างเงี้ยได้นะคะ มันจะมีองศาบอกหนึ่งสองสามสี่ระดับไหน ถ้ากลางคืนน่ะจะเห็นชัด จะเห็นชัดว่าแบบอ่ะเราหมุนไฟเนี่ยตามตามตามเลี้ยวได้เลยนะคะอ่ะปึ๊บถ้าเราไม่ใช้เราก็กดปิดไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ central lock อยู่ทางด้านนี้นะคะรถเราจะไม่มีฝาถังน้ำมันนะคะ จะมีเป็นตรงนี้เปิดฝาถังน้ำมันจากตรงนี้ ฝากระโปรงหน้าเราเปิดจากทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นในเรื่องของ media เดี๋ยวแนนไปอธิบายในอีกทีนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้กระจกนะคะ ล็อกไว้ก่อนเนาะพี่เนาะอันนี้คือสี่สี่บานเนี่ยเราล็อกไว้ก่อนอย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณเจ็ดวันนะคะ
ครับ ครับ
แต่กระจกบานนี้เป็น auto นะคะกดทีเดียวลง auto เลย กดขึ้นทีเดียวก็ขึ้น auto ด้วยนะคะ เป็นบานเดียวที่เป็น auto เลยนะคะ
ครับ
นอกนั้นเดี๋ยวนอกนั้นจะเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวแนนจะอธิบายในเรื่องของหน้าจอแป๊บนึงนะคะพี่อ่าคันนี้เป็น limited edition เลยนะคะ อ่า ไฟนะคะก็จะเป็นตาไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มีไฟสามขีดแบบนี้นะคะ เวลาปิดฝากระโปรงนะคะ เราดึงลงมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดปิด อ่า แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ อ่า ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ
ครับ
อ่า อันดับแรก อ่า เราดูกล้องก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้าอันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนะคะ
ครับ
เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง เดี๋ยวพี่อำพลลองเข้าเกียร์ถอยหลังดู อ่า เหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์ถอยหลัง เรากดทางด้านนี้ เหยียบเบรกก่อนค่ะ อ่าอย่าเอา อย่าเอาเท้าออกจากเบรกนะ
ครับ
แล้วพี่ลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูเป็นเกียร์ อาร์ ค่ะ กด กดต้องกด
ต้อง
ใช่ค่ะ อ่า กล้องมองหลังนะคะ จะมีด้วยนะคะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกนะคะ หลังบันทึกหน้า อันนี้เป็นกล้องถอยหลังนะคะ พี่เห็นว่าจะเป็นเขียวเหลืองแดงนะ แล้วพี่ลองหมุนพวงมาลัยดู อย่าเอาเท้าออกจากเบรกนะ อืม พี่เห็นไหมคะ เป็นองศาเนี่ยค่ะ เส้นสีขาวกับเส้นตรงกลาง ตรงนี้เป็นองศาว่ารถเรากับพวงมาลัยนะคะ เขาจะกะระยะให้เราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โทษนะคะอ่ะหมุนได้เลยค่ะเนี่ยเราจะได้รู้ว่ารถจะถึงคันอื่นไหมจะโดนคันอื่นไหมเนี่ยเขามีองศาบอกทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้จะมีเฉพาะ Limited Wildtrak แล้วก็ Everest เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นกล้องของ Ford แท้คือจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครจะไปติดแบบว่าเอออยากติดกล้องเพิ่มฝั่งโลโก้ไม่แนะนำเลย
ครับ
ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้คือจะเป็นองศาของพวงมาลัยนะคะอ่ะเราก็เข้าเกียร์ปกติอ่าแล้วก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ท้ายนะคะจะอยู่ทางด้านนี้ เวลาที่เราถอยแล้วแบบว่าใกล้จะโดนของอ่ะเขาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ท้ายก็จะโชว์ทางด้านนี้นะคะ จอเซ็นเซอร์ อันนี้เป็นจอกล้องนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ P ก่อนค่ะ กดตรงนี้แล้วก็เข้าเกียร์ P โอเคค่ะ เรียบร้อยเอาขาออกจากเบรกได้เลยอ่าแล้วก็ตรงนี้เวลาที่เราจะลงทางลาดชันนะคะ เราก็กดทางด้านนี้นะคะ เราก็สามารถตรงทางลาดชันได้ แต่ว่าใช้ในกรณีที่แบบว่าทางชันจริง ๆ แล้วบุกเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนแบบออฟโรดจริง ๆ นะคะ ถึงจะได้ใช้นะคะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ถ้าสมมติว่ารถเราติดหล่มนะคะ เราต้องกดออกตัวนี้ออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบควบคุมนะคะ จะมีคำว่า off สีสีแดงอยู่ตรงนู้นอ่ารูปเหมือนกันใช่ ถ้าติดหล่มถึงจะกดนะคะ ถ้าไม่ติดหล่มไม่ต้องกดนะคะ เพราะว่าระบบพวกนี้มากับตัวรถอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถระบบพวกนี้จะทำงานตลอดเวลานะคะ เรามั่นใจได้เลยว่ามามัน safety เราตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะที่นายบอก ทู เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล นะคะ
ครับ
ทู High เนี่ยเราขับอ่าขับถนนปกติได้เลยนะคะ เวลาเราขึ้นเขาปุ๊บหรือหรือแบบว่าฝนตกถนนลื่นปุ๊บพี่หมุนมาทางด้านนี้ได้เลยเป็น โฟร์ เอช นะคะเป็น โฟร์ High โฟร์ High เนี่ยถ้าเราขับด้วยความเร็วแบบว่า แปดสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลย มันเป็นเขาเรียกว่า signature ของ Ford คือเขาเรียกว่าเป็น shift on the fly คือสามารถเปลี่ยน shift ตัวเนี้ยทั้งที่เรายังวิ่งอยู่ได้เลย ถ้าเป็นค่ายอื่นอาจจะแบบว่าเราต้องขับแบบ สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรถึงจะเปลี่ยน แต่ของ Ford นี่คือ หนึ่งร้อย นี่คือเปลี่ยนได้เลยนะคะอ่าแล้วระบบก็จะทำงานอัตโนมัติ ยกเว้น โฟร์ Low ตรงนี้ถ้าเราจะหมุนไปที่ โฟร์ Low ปุ๊บต้องเข้าเกียร์ P เท่านั้นนะคะ ถึงจะหมุนไปที่
ครับ
โฟร์ Low นะคะอ่าในใช้ในกรณีที่แบบว่าอ่าบุกบั่นแบบทางแบบว่าสมบุกสมบันเป็นออฟโรดจริงๆไต่หน้าผาไต่หินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเป็น โฟร์ Low นะคะ แต่ถ้าโดยปกติปุ๊บเราก็มาที่ ทู เอช ได้เลย โฟร์ เอช อ่า ทู ทู เอช นะคะ ทู High อ่าแล้วก็โหมดตัว D ก็คือขับเคลื่อนปกติ พอมาเป็นตัว S จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ในการที่แบบว่าเราจะเร่งแซงทำความเร็วเพิ่มขึ้น ขับสนุกขึ้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาที่โหมดตัว S นะคะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเกียร์สมมติว่าพี่เห็นว่าตรงนี้ ขอไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่จะเป็นไฟ blue eye นะคะ เป็นตาสีฟ้าติดแล้วนะคะ ไฟปกติค่ะ อ่าเป็นจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีขาวนะคะ ไฟสูงค่ะ จะเป็นไฟสามเหลี่ยมเข้มๆตรงกลางนะคะ อ่า แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ติดนะคะ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ไฟเลี้ยวติดนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ อ่า ไฟเลี้ยวติดนะคะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ติดค่ะ เขาพับกระจกไว้ อ่า ไฟฉุกเฉิน พี่คะเอากระจกออกหน่อยค่ะ เปิดกระจก อ่า เป็นไฟฉุกเฉินติดนะคะ ที่กระจกก็ติดทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ อันนี้ไฟด้านหน้าติดหมดนะคะ ไฟเบรกค่ะ ไฟเบรกติดหมดเลยนะคะ roll bar ก็ติดนะคะ อ่า ไฟเลี้ยวค่ะ เลี้ยว เลี้ยวขวาติดนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายก็ติดนะคะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ติดหมดเลยนะคะ ขอไฟถอยหน่อยค่ะ เหยียบเบรกด้วยค่ะ ไฟถอยจะสว่างมากๆ อ่ะ roll bar ติดนะคะ กันชนก็ติดหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลย ติดหมดเลยค่ะ